สวัสดีครับ พูดถึงวัยหมดประจำเดือน หลายคนอาจจะรู้สึกกลัวๆนะครับ แต่ถ้าถ้าเราลองมองมันในมุมใหม่ล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของคุณลาร่าไบรเดนที่จะมาเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเลย จากที่เคยมองเป็นจุดสิ้นสุดที่น่ากังวล ให้กลายเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตราบาปและความกลัวที่สังคมเราเนี่ยมักจะผูกติดไว้กับคำว่าวัยหมดประจำเดือนครับ ซึ่งไอ้ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละที่มันคอยสร้างความกังวลแบบเงียบๆให้กับผู้หญิงจำนวนมากเลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห นั่นหมายความว่าผู้หญิงมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่ไปทำแบบสำรวจมาเนี่ยยอมรับว่ากลัวการเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่น ๆ เลยนะ แต่มันสะท้อนความรู้สึกที่แพร่หลายมากๆเลยครับ แล้วเบื้องหลังตัวเลข หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นตะกี้นะครับ มันก็คือความรู้สึกแบบนี้เลยครับคำพูดที่ว่ากังวลเพราะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย โอ้โห มันสะท้อนได้ชัดเจนมากเลยนะว่า ความกลัวเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวการเปลี่ยนแปลงของร่างกายโดยตรงนะครับ แต่มันมาจากการขาดความรู้ ขาดความเข้าใจที่ถูกต้องต่างหาก แล้วตราบาปทางสังคมก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากพูดถึงเข้าไปใหญ่เลยครับ ที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นอีกคือ ตราบาปเรื่องนี้มันฝังรากลึกขนาดที่ว่า แม้แต่ในวงการแพทย์เองก็ยังรู้สึกได้เลยครับ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ คือความอับอายเนี่ยมันสามารถทำให้อาการทางกาย มันแย่ลงได้จริง ๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการทำลายความเงียบ และก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างเปิดเผย ถึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงเลย เอาล่ะครับ ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะมาพลิกมุมมองกันแล้ว หัวใจสำคัญในแนวคิดของคุณลาร่าไบรเดนก็คือการประกาศดัง ๆ เลยครับว่าวัยหมดประจำเดือนน่ะไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางชีววิธีที่ปกติที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตต่างหากครับ สังคมมักจะกระซิบใส่หูเราอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมครับว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการแก่ การไร้ตัวตน แต่มันจริงเหรอครับคำถามนี้แหละครับที่มันท้าทายความเชื่อที่ฝังหัวเรามานานแสนนาน ว่าคุณค่าของผู้หญิงจะลดลงไปพร้อมๆ กับฮอร์โมน และนี่คือคำตอบที่ทรงพลังมากๆครับคำพูดของคุณเอรินแมคคีนนี่เหมือนการปลดล็อกโซ่ตรวนเลยนะ มันบอกเราว่าความสวยเนี่ยไม่ใช่ค่าเช่าที่เราต้องจ่าย เพื่อจะมีที่ยืนในสังคม แต่มันคือการทวงคืนคุณค่าของเรากลับมาครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาตัดสินเลย และนี่คือมุมมองที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดเลยครับ คือแล้วถ้าการไร้ตัวตนจากสายตาที่ไม่จำเป็นเนี่ย มันคืออิสรภาพที่เราตามหามาตลอดละครับ มันคือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เพื่อตัวเองจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องคอยแบกรับความคาดหวังจากสายตาของคนอื่นอีกต่อไปแล้ว โอเค หลังจากที่เราปรับมุมมองความคิดกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูพิมพ์เขียวที่มันชัดเจน แล้วก็นำไปใช้ได้จริงกันเลย เพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยหมดประจำเดือนนี่แหละครับ ก่อนจะไปดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ เราต้องมารู้จักตัวการสำคัญกันก่อนเลย นั่นก็คือภาวะดื้ออินซูลินครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยเริ่มจัดการกับพลังงานได้ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน ซึ่งภาวะนี้แหละที่เป็นต้นตอของอาการยอดฮิตหลายๆอย่างเลยครับ ทั้งน้ำหนักที่ขึ้นง่าย แล้วก็อาการร้อนวูบวาบ เพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องนี้ให้ได้ จึงเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลยครับ ขั้นตอนแรกสุดของคุณไบเดนเนี่ยเรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยครับ นั่นก็คือการปลอบประโลมร่างกายของเรา ลองนึกภาพตามนะครับว่าร่างกายเรามีสวิตช์อยู่ สอง อัน คือสู้หรือหนี กับพักและผ่อนคลาย การที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เนี่ย มันจะช่วยลดความเครียด แล้วก็ลดอาการร้อนวูบวาบได้แบบน่าทึ่งเลยครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเลยครับ ดูนี่สิครับ แค่ออกไปเดินเล่นในสวน ไปเล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่การตั้งใจหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้า แค่นี้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีง่ายๆ ที่วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์มาแล้วด้วยนะว่า มันช่วยให้ร่างกายเราสงบลงได้จริง ๆ มาถึงขั้นที่ สอง กันครับ ก็คือการบำรุงร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือการเน้นโปรตีน แล้วก็อาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปครับทำไมต้องโปรตีน เพราะโปรตีนสำคัญมากๆครับ มันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น เป็นส่วนประกอบสำคัญของฮอร์โมน แล้วก็ยังช่วยรักษาระบบเผาผลาญของเราให้ทำงานได้ดีอยู่เสมอครับ แล้วโปรตีน ยี่สิบ กรัมเนี่ยมันเยอะแค่ไหนกันนะอ่ะตารางนี้ช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าเราต้องทานอะไรประมาณไหน ไม่ว่าจะเป็นอกไก่แซลมอน หรือว่าเต้าหู้ พอเห็นแบบนี้แล้วการวางแผนมื้ออาหารในแต่ละวันก็กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการสร้างความแข็งแรงครับ การออกกำลังกายแบบฝึกกล้ามเนื้อหรือ strength training เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการลดน้ำหนักนะ แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของเราเลยครับ เพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันเปรียบเสมือนเตาเผาผลาญพลังงานชั้นดีเลย แล้วมันยังช่วยบำรุงสมองของเราให้เฉียบคมไปอีกนานด้วยครับ และเมื่อเราเอาพิมพ์เขียวทั้ง สาม ส่วนนี้มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยทีเดียว เพราะมันไม่ใช่ความรุ่งโรยเลยครับ แต่มันคือการได้ค้นพบความกระตือรือร้นครั้งใหม่ที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหาก ผมชอบแนวคิดนี้มากจริง ๆ นะครับ มันคือช่วงเวลาแห่งการปลดแอก ที่เราจะสามารถพูดคำว่าไม่ได้เต็มปากเต็มคำ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองเป็นอันดับแรก โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียวเลยครับ นี่เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ลองจินตนาการตามนะครับว่านี่คือการเดินทางย้อนเวลากลับไปพบตัวตนของเราอีกครั้ง คนที่เป็นอิสระ คนที่เคยเป็นเรา ก่อนที่ถูกกดทับด้วยบทบาทและความคาดหวังต่างๆ ตอนเป็นผู้ใหญ่ มันคือการได้กลับบ้านที่แท้จริงเลยครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคือวัฒนธรรมอื่นเขามองเรื่องนี้ต่างจากเราโดยสิ้นเชิงเลยครับ อย่างในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าโคเนนกิที่เขาใช้เรียกวัยหมดประจำเดือน มันไม่ได้แปลว่าการสิ้นสุดนะครับ แต่กลับแปลว่า ปีแห่งการฟื้นฟู หรือปีแห่งพลังงาน เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดเราไปเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ วัยหมดประจำเดือนไม่ใช่การสูญเสียครับ แต่มันคือการอัปเกรดครั้งสำคัญในชีวิต ที่จะมาปลดล็อกพลังงาน ความมั่นใจ และความสุขในรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยก็ได้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือการฟื้นฟูครั้งใหม่ แล้วเราจะใช้โอกาสนี้สร้างสรรค์อะไรให้กับชีวิตของเราได้บ้าง ลองนำไปต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ